ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง จะให้โซโลโซลูกทุ่งหนุ่มวันอยู่บำรุงใจถึงพึ่งได้ ชาวบ้านเดือดร้อนก็มา พี่ปรานา มาให้หนุ่มวันดูแล เด็กเล็ก ผู้เฒ่าผู้แก่มีหนุ่มวัน take care รับรองหายห่วง ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง จะให้โซโลโซลูกทุ่งหนุ่มวันอยู่บำรุงใจถึงพึ่งได้ มีเพื่อนตั้งแต่สสรัฐมนตรีดาราก็มีนักร้องก็มากมายเสกโลโซคนนี้นี่ไง ให้เพื่อนทั้งใจหนุ่มวันอยู่บำรุง พี่น้องบางบอนเทให้ทั้งใจ เขาคือลูกพี่ใหญ่ ชาวใจถึงพึ่งได้ เอ้า ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง จะให้โซโลโซลูกทุ่งหนุ่มวันอยู่บำรุงใจถึงพึ่งได้ ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง จะให้โซโลโซลูกทุ่งหนุ่มวันอยู่บำรุงใจถึงพึ่งได้ ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง จะให้โซโลโซลูกทุ่งหนุ่มวันอยู่บำรุงใจถึงพึ่งได้
เป็นวันของประชาชนเขตบางบอนและแขวงหนองแขมได้ร่วมใจร่วมแรงซ่อมแซมบ้านเกิดเมืองนอนให้พัฒนา ด้วยโอกาสเลือกวันอยู่บำรุงในศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมา ไปนำความเจริญสู่ปวงประชาเป็นหูเป็นตาให้กับชาวฝั่งทน ใจถึงพึ่งได้ตั้งหน้ารับใช้พี่น้องประชาชน คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของช ฝั่งทนวันอยู่บำรุง เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พันธกิจหน้าที่ได้สั่งสมกับประสบการณ์จากปู่ทวดและบิดา เขาคือหนึ่งในลูกหลานอยู่บำรุงที่หมายมุ่งรับใช้ปวงประชา ถึงวันนี้ได้รับฉายาว่าวันดูวินขวัญใจวินมอเตอร์ไซค์จากใกล้ไกลมุ่งไปทำแทนด้วยสโลแกนใจถึงพึ่งได้ ที่เล่าเรียนเขียนอ่านผ่านงานหนักก็ด้วยใจรักมุ่งพัฒนาชุมชนเพื่อชาวฝั่งทนจะได้อยู่ดีมีสุข ให้ลูกให้หลานมีอนาคตสดใส มีบ้านเมืองมั่นคงและปลอดภัยได้ละฝันถึงวันใหม่เลือกใช้วันอยู่บำรุง จากใกล้ไกลมุ่งไปทำแทนด้วยสโลแกนใจถึงพึ่งได้ ที่เล่าเรียนเขียนอ่านผ่านงานหนักก็ด้วยใจรักมุ่งพัฒนาชุมชนเพื่อชาวฝั่งทนจะได้อยู่ดีมีสุข ให้ลูกให้หลานมีอนาคตสดใส มีบ้านเมืองมั่นคงและปลอดภัยได้ละฝันถึงวันใหม่เลือกใช้วันอยู่บำรุง ใจถึงพึ่งได้ตั้งหน้ารับใช้พี่น้องประชาชน คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของชาวฝั่งทนวันอยู่บำรุง
นี่มันเฟซผมหาผมจะพูดไม่ได้เหรอ
ชิบหายเล่นเสนียนเลย
ฮะแล้วเป็นยังไง อีนี่บ้าเปล่า
กูดูอยู่กูเห็นกูเคยเห็น
ฮะ มึงอะไรของมึงนักหนาเออไม่ชอบมึงก็ออก
จดจำทุกคนละ
กูกูจำได้อย่างนี้จริงๆเลยกูกูจำได้
ไป เออ เออเอาแค่นี้พูดเดี๋ยวกูเกมก่อน
เอาพอแล้วค่ะพี่ เพราะว่าพี่ก็ติดไมค์ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะคะค่ะ
เอาปรบมือกับเบอร์หนึ่งนะครับต่อไปเบอร์สอง
เออเออพี่เออ
เอายัง
ทำใจแป๊บหนึ่งนะเขาเล่นมาเต็มเบอร์นี้พี่ต้องลดสิบล้อมาแล้วล่ะคราวนี้พร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ครับ
action ไป
และ แล้วเล่นไปที่กูคิดไว้ทั้งหมดเลย กราบเรียน พี่น้องครอบครัวใจถึงพึ่งได้ ครับผม วันอยู่บำรุง หนึ่งอยู่ดำเนินสส บางบอนและหนองแขมพี่น้องครับ ก่อนอื่นครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องทุกคนว่า การเมืองไม่ใช่มรดกไม่สามารถที่จะยกให้ใครได้
เออเออพี่คะ
ก็มึงเล่นไปทั้งหมดกูจะเล่นอะไรเนี่ยนะ ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตที่จะ ก้มลงกราบพี่น้อง
โอ๊
นะครับ
ย
โอ้โอ้
ค่ะ
พระเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยเลย
โอ้ ภาพเดียวกันเลยภาพเดียวกันเลยพี่วันต้องอย่างนี้นะ
โอ้โห พระ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่กูเห็นเลย
ใช่ใช่พี่
ขอรางวัลขอขอขอคะแนนแล้วว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใครจะชนะ
อ่ะน้องขอคะแนนนิดเดียวหัวแจกแล้วบอกกัน
ขอบคุณนะครับวันนี้ผมขอบคุณนะครับทุกคะแนนเสียงนะครับที่โหวตให้ผมนะครับในกลุ่มนะครับครอบครัวนะครับใจถึงพึ่งได้ใครยังยังนะครับใครที่มางานนี้และยังไม่ได้เข้าไปนะครับในกลุ่มครอบครัวใจถึงพึ่งได้นะครับ
เด้
search จี พี เอส อ้าวไม่เล่นให้กูเลย search เฟซบุ๊กนะครับว่าครอบครัวใจถึงพึ่งได้เข้าไปกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หนุ่มวันอยู่บำรุง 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 สวัสดีครับ ขอฝากตัวรับใช้นาย เรื่องดีเรื่องร้ายผ่านมาเลือกเก็บเรื่องดี รับใช้ประชาชีทุกที่นี่คือความฝัน โอ้ ผ่านช่วงวัยรุ่น เต็มหนุ่มมากประสบการณ์ สุขทุกวันวานข้างทางพ้นผ่านนานมา แต่โชคชะตาดลใจให้รับใช้แผ่นดิน ใจถึงพึ่งได้หัวใจมอบให้เกินร้อย เรื่องนิดเรื่องหน่อย เรื่องโตก็จะรับใช้ ดูกันตลอดไป หัวใจมอบให้แผ่นดิน ใจถึงพึ่งได้ หัวใจมอบให้เกินร้อย เรื่องนิดเรื่องหน่อย เรื่องโตก็จะรับใช้ ดูกันตลอดไป หัวใจมอบให้แผ่นดิน แผ่นดิน
หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง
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 หนุ่มวันอยู่บำรุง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 
บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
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 หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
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 หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
วันอยู่บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
บำรุง
หนุ่มวันอยู่บำรุง หนุ่มวันอยู่บำรุง
You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a brand new wire. Together we can burn this motherfucker down.
Oh no!
I wanna get to know ya. You got that kind of flavor. I just wanna taste it come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a brand new wire. Together we can burn this motherfucker down. I wanna get to know ya. You got that kind of flavor. I just wanna taste it come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a brand new wire. Together we can burn this motherfucker down.
รอทอรอทอ
อรอทอแปลว่าอะไร
รอทอรอทอ
อรอทอแปลว่าอะไร
มาคิดไม่ออกนะพี่จะบอกให้เอ้ยลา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 รอทอแปลว่า
รอทอแปลว่าอะไรคะ
รักเธอก็ยังไง รอทอรอทอ
อรอทอแปลว่าอะไร
รอทอรอทอ
อรอทอแปลว่าอะไร
มาคิดไม่ออกนะพี่จะบอกให้เอ้ยลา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 รอทอแปลว่า
รอทอแปลว่าอะไรคะ
รักเธอก็ยังไง